นี่ก็เป็นคนหนึ่งซึ่งพออายุ 30 ปัญหาเรื่องของริ้วรอย ฝ้ากระ ตีนกา ก็มาเยือนเป็นชุดเลยค่ะ เราก็พยายามสรรหานะคะ ลองใช้สกินแคร์ตามเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆนะคะ บางยี่ห้อเนี่ยก็ใช้แล้วก็แพ้นะคะ บางยี่ห้อใช้แล้วก็ไม่เห็นผลเลยนะเคยลองไปหาหมอตามคลินิก เคยไปทำเลเซอร์นะคะ มันก็ดีประมาณอยู่แค่ 1-2 สัปดาห์นั่นเอง แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็กลับมาเหมือนเดิม เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา วันหนึ่งได้มีโอกาสทดลองใช้เซรั่มของ Luminesce นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ก็สนใจในตัวเทคโนโลยีนะคะ คือ APT 200 หรือว่าตัว Growth Factor นั่นเองนะคะ มีถึงมากกว่า 200 ชนิดเลยนะคะ ก็จะช่วยสร้างคอลลาเจนและก็อีลาสติน ใช้แล้วริ้วรอยก็จะลดลง สิวฝ้าจางลง หลังจากที่ได้ทดลองใช้นะคะ ก็รู้สึกเลยว่ารูขุมขนเนี่ยมันเล็กลง แล้วหน้าก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็เลยได้ทดลองใช้ทั้งเซตนี้เลยนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีหน้าที่ยกกระชับมากขึ้น Luminesce ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยคุณไม่ใช่แค่ชะลอความชรา แต่จะช่วยคุณย้อนวัย 5-10 ปี ลองแล้วคุณจะหลงรัก Luminesce